นักศึกษาที่มาพบกลุ่มกันวันนี้นะครับ เราจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ในบทที่ 5 นะครับ เปิดหนังสือหน้า 84 นะครับ ทุกคนนะครับ บทที่ 5 เกี่ยวกับวิชาเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เทคโนโลยีชีวภาพ ดูสาระสำคัญนะครับ สาระสำคัญ นะครับ หนังสือแต่ละเล่มมันจะ ไม่ตรงกันไม่เป็นไรนะครับ สาระสำคัญของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เป็น ทำให้เราสามารถเอาเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับ เช่นการผลิต ขนมปังนะครับ การผลิตน้ำส้มสายชูนะครับ การผลิตน้ำปลา การผลิตซีอิ๊วนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ผลคาดที่ว่าที่จะให้เราได้ รู้นะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ อ่านพร้อมกันนะครับ ใครมีหนังสือที่ หน้า ผลการที่ คาดว่าจะได้รับมีอยู่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ 1 นะครับ อธิบายเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพและประโยชน์ได้นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ
ผลของเทคโนโลยีชีวภาพต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมได้
ข้อที่ 2 กับอธิบายผลของเทคโนโลยีต่อชีวภาพและสิ่งแวดล้อมได้นะครับ ข้อที่ 3 อธิบายบทบาท ของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพได้นะครับ ในบ้านเรานะครับที่มีการใช้เกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เพื่อลดปัญหานะครับ การใช้สารเคมีในชีวิตประจำวันนะครับ พวกที่เรา ใช้สารเคมีนะครับ เช่นการทำ ปุ๋ยหมักอย่างนี้นะครับ ใช้ชีวภาพมาทำปุ๋ยหมักลดสารเคมีเกี่ยวกับ การใช้สารเคมีนะครับ นักศึกษานะครับศึกษาเรื่องที่ 1 นะครับ แล้วก็จดลงในสมุด บันทึกกรตนี้นะครับ จดทุกคนนะครับ จดลงในสมุดบันทึกกรตนะครับ เกี่ยวกับ ดูในใบกิจกรรมที่ 5.1 นะครับ ให้นักเรียนสรุปความสำคัญของเทคโนโลยีชีวภาพ และความเข้าใจของตนเอง บันทึกลงในสมุดกิจกรรมนะครับกรตนะครับที่คุณครูแจกให้แล้วนะครับว่ามีความ เข้าใจเกี่ยวกับตนเองว่าเทคโนโลยีชีวภาพมันเป็นยังไงนะครับ ให้บันทึกกันนะครับ ในกิจกรรมที่ 5.1 นะครับ ลงในสมุดกรตนะครับ และเรื่องที่2นะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ สิ่งที่คำนึงถึงในการที่2ประการด้วยกันนะครับที่ต้องใช้เทคโนโลยีชีวภาพนะครับคือต้องมีตัวเร่งชีวภาพนะครับคือจุลินทรีย์นะครับ ในการที่จะเร่งชีวภาพ ให้พืชหรือสัตว์นะครับเพื่อจะให้เราปรับปรุงพันธุ์พืชให้ขึ้นมาดีขึ้นนะครับ สิ่งที่อันที่2นะครับต้องการให้มีการออกแบบถังนะครับถังหมักชีวภาพ ให้มีคุณภาพนะครับมีความ เป็นกรดเป็นด่างเป็นเบสนะครับเพื่อให้ มีผลต่อการทำงานของ ชีวภาพได้นะครับ แล้วยังไงนะครับนักศึกษาดูกิจกรรม ที่ 5.2 นะครับ ให้ตอบคำถามและบันทึกลงในสมุดกลตนะครับว่าปัจจัยเร่ง ทางชีวภาพในการผลิตภัณฑ์ได้แก่อะไรบ้างนะครับมีปัจจัยอะไรบ้างเราดูจากเนื้อหาในหนังสือนะครับในเรื่องที่2นะครับแล้วก็บันทึกลงใน สมุดบันทึกนะครับกิจกรรมกลตนะครับ แล้วข้อที่2นะครับในการผลิตภัณฑ์ ต้องมีสิ่งควบคุมสภาพแวดล้อมอะไรบ้างนะครับของ ปัจจัยที่มีผลต่อ เทคโนโลยีชีวภาพนะครับ ทำกิจกรรม 5.1 5.2 แล้วบันทึกลง ในสมุดกลตนะครับ สำหรับ มันจะมีด้วยกันนะครับ เรื่องที่3เทคโนโลยีชีวภาพในชีวิตประจำวันนะครับ ให้นักศึกษาศึกษานะครับ เรื่องที่3นะครับในหน้า 89 นะครับว่าเทคโนโลยีชีวภาพในชีวิตประจำวันเรามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ให้บันทึกลงในสมุด กิจกรรมนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องประโยชน์และผลกระทบของชีวภาพนะครับ ในหน้าที่ 92 นะครับว่ามีประโยชน์ของชีวภาพมีอะไรบ้างนะครับในปัจจุบันนี้ถูกมาใช้ในด้านอะไรบ้างนะครับมีด้านเกษตรนะครับ ด้านอุตสาหกรรม ด้านการแพทย์ด้านอาหารนะครับ ด้าน การผลิตพลังงานก็มีนะครับของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ ในครั้งหน้านะครับ เราจะพบเกี่ยวกับเนื้อหานะครับ หลังจากที่นักศึกษาบันทึกแล้วนะครับ ให้นักศึกษาแต่ละคนนะครับ นำสมุดกลตมานะครับ เพราะว่าจะได้บันทึกแล้วครูจะเซ็นให้นะครับว่าในครั้งนี้เกี่ยวกับ บทที่ 5 เกี่ยวกับที่เรา เรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพ เราได้อะไรบ้างนะครับเราได้ทั้ง ความรู้เกี่ยวกับว่าประโยชน์ ได้ความรู้เกี่ยวกับ ว่าเราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างนะครับ ครั้งหน้าเราจะมาพบกันในเรื่อง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอ จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ